สวยสุดสยามวันนี้เรายังคงติดตามเรื่องราวของน้องป่าน สาวน้อยที่อยากจะสวยที่สุดในวันรับปริญญา เพราะเธอโดนเพื่อนล้อมาตลอดว่าขาใหญ่ ดั้งแมบ หลังจากที่ได้ปรับโฉมให้เธอไปจนเสร็จสิ้นแล้ว เธอจะเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหน ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับผมมันภูนาถคุณพลินนะครับและสวยสุดสยามทุกวันพุธช่อง 5 หลังเที่ยงคืนแบบนี้นะครับแน่นอนเรามีนัดกันนะครับหลายความฝันเป็นจริงขึ้นมาและวันนี้เราจะเห็นอีกหนึ่งความฝันของเธอคนนี้ครับเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคุณป่านนั่นเองครับ ที่บอกว่าตัวเองไม่สวยเลยเขาเรียกว่าอะไรนะฮะดั้งแมบคือไม่มีดั้งอะนะครับตาก็ไม่สวยหน้าก็ไม่สวยขาก็ใหญ่สารพัดเลยฮะที่เธอบอกว่าเธอไม่มีความมั่นใจแล้วก็ไม่มีความสุขในชีวิตเลยนะครับจนถึงขนาดที่อยากจะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองกับรายการของเราและก็เดินเข้าสู่รายการมาจนถึงวันที่การปรับโฉมของเธอเสร็จสิ้นแล้ววันนี้เราจะได้เห็นคุณป่าน แบบที่เป็นคนละคน จะสวยขนาดไหนจะเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนรวมถึงความฝันของเธอที่บอกว่าเธออยากจะสวยสะพรึงตะลึงทุกๆคนในวันที่เธอเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรของเธอนั้นจะเป็นจริงหรือเปล่าทั้งหมดนี้ในสวยสุดสยามวันนี้นะครับ
วันที่ลูกไปทำครั้งแรกแล้วกลับมาถึงบ้าน พวกเราก็ดีใจกันว่าอุ้ยทำไมสวยขึ้น ตื่นเต้นกันว่า ลูกสวย พี่สวยน้องสวยก็มาชมกันมานั่งดูกันค่ะ
ก็หลังจากที่พี่ป่านทำมานะคะ ก็ ตอนเห็นครั้งแรกก็รู้สึกแบบโหพี่ป่านแบบ สวยขึ้นมากเลยอะค่ะหนูก็แบบดีใจอะค่ะ
วันนี้ตอนแรกเจอก็ตกใจไอ้ป่านเปลี่ยนไปแบบสวยขึ้นอะไรเงี้ยถ้าไม่ใช่เพื่อนกันนี่จีบไปละ ก็แบบดูดีแบบเป๊ะเวอร์มากพี่
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะครับในช่วงนี้นะฮะกับสวยสุดสยามครับรายการที่ทำให้คุณสวยและหล่อแบบสมบูรณ์แบบครับและการเดินหน้าที่เราติดตามกันมาและให้กำลังใจมาตลอดนะครับคุณนุ้ย
ค่ะ มาถึงแล้วค่ะ
ใช่แล้วครับ เพราะว่าคุณป่านเสร็จสิ้นการปรับโฉมของเธอและวันนี้เราจะได้พบกับคุณป่านในวันที่สวยเสร็จแล้ว
สวยเสร็จแล้วตื่นเต้นมากค่ะไม่อยากจะเห็นมากเลยคุณหนานว่าน้องเขาจะสวยขนาดไหน
ใจเย็นๆหายใจเข้าลึกๆก่อนนะฮะ
โอเคค่ะ
คุณผู้ชมด้วยนะฮะอย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งนะฮะก่อนอื่นครับเรามาพบกับผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสวยกันก่อนดีกว่านะฮะกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญของ
ค่ะ
SLC ของเรานะครับทั้ง3ท่านสวัสดีครั้งหนึ่งคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณหมอดา
ับ
สวัสดี
ครั้งหนึ่งครับ
คุณหมอแอมสวัสดี
สวัสดี
ครับผม
ค่ะคุณหมอทีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับก็คุณหมอดาคุณหมอแอมแล้วก็คุณหมอทีนะครับ
คุณหมอทีค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับกับการปรับโฉมให้กับ
ปรับโฉมของคุณป่าน
ต้องบอกว่าเป็นวันที่เราชอบมากเลยนะคะเป็นวันที่ไม่ต้องมาฟังกับปัญหาของน้อง ยังไงนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่เรามาชื่นชม
ครับ
ความงาม
นะคะอย่างเดียวเลยค่ะก็ป่านก็เป็นอย่างที่เราคิดไว้ค่ะเขาก็ออกมาดูน่ารักนะคะเดี๋ยวลองดูนะคะ
ได้ค่ะคุณหมอ
ครับผม เหมือนหรือต่างหรือเกินกว่าที่คาดการณ์หรือวางแผนไว้ยังไงบ้าง
คาดหวังไว้
คิดว่าถ้าเขาได้ในสิ่งที่เขาต้องการแล้วเขามีความสุขแค่นี้พอใจแล้วครับ
สำเร็จแล้วค่ะพวกเรางานพวกเราสำเร็จแล้วค่ะ
ครับผมนะฮะอ่ะผมคิดว่าก่อนที่เราจะ ให้คุณผู้ชมรวมถึงทุกๆคนนี่นะครับได้พบกับคุณป่านนะครับเราลองย้อนกลับมาสักนิดหนึ่งดีกว่ากับก้าวแรกเลยผู้หญิงคนนี้ที่เดินเข้ามาสู่โครงการของเราพร้อมกับแบกความฝันก้อนใหญ่เราก็จะว่าไปต้องบอกว่าแบกความทุกข์ก้อนใหญ่มาด้วยเหมือนกันนะครับเผลอๆก้อนใหญ่กว่าด้วยนะครับในวันนั้นก่อนที่เธอจะมาถึงวันนี้ย้อนกลับไปดูว่าคุณป่านในวันนั้นเป็นยังไงอีกครั้งนึงครับ
ป่าน เธอไม่เคยมั่นใจในตัวเองเพราะเธอทั้งดั้งแมบและขาใหญ่แต่แล้วเธอก็มีโอกาสได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับสวยสุดสยาม
338 ค่ะ
ว้าว
เป็นนักศึกษาค่ะ ดีใจด้วยนะคะ
ยินดีด้วยนะครับ
เป็นคนที่แบบไม่มีดั้งอะไรอย่างนี้ แล้วก็ หุ่นก็คือจะเป็นคนที่ช่วงล่างจะใหญ่อะค่ะเขาก็จะติว่าเนี่ยทำไมตัวเล็กแต่ว่าขาใหญ่จังอะไรอย่างเงี้ย
เด็กผู้หญิงที่ใส่แว่นอำพรางหน้าตาตัวเองมาโดยตลอดวันนี้เธอได้รับการปรับโฉมครั้งใหญ่ตั้งแต่หัวจรดเท้าจากทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญของเราด้วยความตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้สวยและดูดีเพื่อวันสำคัญที่สุดในชีวิตอย่างวันรับปริญญาของเธอ วันนี้เธอได้ปรับโฉมจนเสร็จสิ้นแล้วล่ะค่ะ น้องป่านจะสวยอย่างที่ใจเธอต้องการหรือเปล่าและเธอจะเปลี่ยนแปลงไปมากขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ
โอ้โหคุณหนานคะเรียกได้ว่าผ่านอะไรมาเยอะมากๆเลยนะคะคุณหมอ
มากเลย
อยากจะเจอ แล้วล่ะค่ะว่าน้องเขาสวยขนาดไหนเลยเราพบกับน้องเขาเลยไหมคะ
ใจเย็นๆครับ
อ้าว
ยังให้หายใจให้ลึกๆอยู่นะฮะเป็นผู้หญิงใจร้อนนะเนี่ย
โอเค ได้ค่ะ รีบค่ะรีบค่ะ
คุณผู้ชมก็อยากใช่ไหมครับยิ่งอยากยิ่งแกล้งครับรอสักครู่หนึ่งช่วงหน้าสัญญาได้พบกับคุณป่านในวันที่สวยเสร็จสิ้นสำหรับการปรับโฉมกับสวยสุดสยามสักครู่เดียวครับ
เราอย่างที่บอกนะคะเราอยากให้น้องเขาหวานหวานน่ารักแล้วสิ่งหนึ่งที่เราภูมิใจนะคะในตัวน้องก็คือน้องไม่เคยร้องขอที่จะทำอะไรเพิ่มอีก คือรู้สึกว่าพอใจแล้วก็คือหยุดเท่านั้น
สนับสนุนโดย SLC สยามเลเซอร์คลินิก สนับสนุนโดย SLC สยามเลเซอร์คลินิก
ครับกลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะครับกับสวยสุดสยามในวันนี้นะครับทางช่อง 5 นะฮะแล้วก็แน่นอนครับเราจะได้เห็นนะครับว่าที่เราพูดนะครับว่าเป็นรายการที่ทำให้คุณสวยและหล่ออย่างสมบูรณ์แบบนั้นเป็นจริงเพราะวันนี้ครับการปรับโฉมของคุณป่านเดินทางมาถึงวันที่เราบอกว่าเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้ว
ถูกต้องค่ะอยากจะเห็นแล้วค่ะหนูจะได้เห็นแล้วใช่ไหมคะ
เรามาพบกับคุณป่านกันเลยครับ
เย้ นะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ป้าป่าเหรอคะ สวยมาก
คือ
ตาหวานซึ้ง
จากวันนู้นจนถึงวันนี้เรารู้สึก อย่างไรบ้างเราเห็นการเปลี่ยนแปลงของตัวเองมาเรื่อยๆแต่วันนี้วันที่เขาบอกว่าเราสวยเสร็จแล้ว
เสร็จละ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
คือมันมีความสุขทุกๆครั้งนะคะที่เราได้ส่องกระจกมัน มีความสุขมันบอกไม่ถูกอะค่ะมันมั่นใจไปไหนก็มั่นใจมีความมั่นใจมีความสุขทุกๆที่ที่เราไปทุกๆการแต่งตัวทุกๆคำพูดคุยกับคนรอบข้างมีความสุข
อ่าใช่ใส่กระโปรงแล้ว
พูดตรงๆเดินมานี่ผมไม่อยากจะเชื่อว่านี่คือวิศวกรสาว
อ่านะ
ใช่ไหมมันดูแบบไม่มันไม่ใช่ลุคนี้เลยแต่จริงๆแล้วเราอะอยากเป็นแบบนี้มาโดยตลอด
ใช่
ใช่ค่ะ
แล้วคนใกล้ๆตัวหรือแม้แต่เพื่อนๆหรือแม้แต่ที่บ้าน
เสียงตอบรับ
เป็นไงบ้าง
ที่บ้านก็ คือเขาเห็นเรามีความสุขได้ในสิ่งที่เรา มันเป็นจุดปมด้อยของเราอะค่ะเขาเห็นว่าพอเรามีตรงนี้แล้วคือเราคุณหมอทุกท่านมาเติมเต็ม ตรงปมด้อยของเราตรงนี้แล้ว พ่อกับแม่มีความสุขมากค่ะ
เราฟัง
ครับ
ครอบครัวมีความสุขมาก
แล้วก็ ประทับใจไปด้วยเลย
เพื่อนๆล่ะครับ
เพื่อนๆก็
คือหาไหมคือหาไหมแบบเฮ้ย
ฮือฮาเขาบอกว่า
ดีอะไรอย่างงี้
ไม่กล้าเข้ามาคุยกับเรา
อ้าวทำไมล่ะคะ
อ้าว เราสวยอะค่ะ
โอ้โห มาแบบนิดนึง
เฮ้ยใช่หรือเปล่า
อ๋อเหรอจำไม่ได้ก็มี
อ๋อเหรอขนาดนั้นเลย
ถึงขั้นจำไม่ได้ด้วย
เพราะว่าเราไม่ได้แต่งตัวเหมือนเดิมแล้วถอดแว่นแล้ว
อ๋อถอดใช่
ที่จะพูดอันหนึ่งก็คือเราอาจจะเคยเห็นไม่ต้องอาจแบบเราก็เคยเห็นคนที่ทำแล้วเรารู้สึกว่าทำเยอะมากหรือเดินมาแล้วแบบอุ๊ย
เราดูรู้อะ ซิลิโคนพุ่งมาเลยอย่างนี้
ถูกนะฮะแต่ว่าอันนี้คือเขาสวยอย่าง
ธรรมชาติ
ธรรมชาติสวยอย่างที่มันพอดี
ใช่
ซึ่งนี่แหละคือสิ่งที่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะอธิบายว่ายังไงแต่ต้องใช้ความเชี่ยวชาญ
ใช่ ถูกต้อง
โดยผู้เชี่ยวชาญโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจริงๆ
ขอถามคุณหมอดาอีกสักครั้งหนึ่งนะคะว่าตรงตามคอนเซ็ปต์ที่คุณหมอวางไว้ไหมคะหลังจาก
ครับผม
finish แล้ว
เพราะว่าเราอย่างที่บอกนะคะเราอยากให้น้องเขาหวานๆน่ารักแล้วสิ่งหนึ่งที่เราภูมิใจนะคะในตัวน้องก็คือน้องไม่เคยร้องขอที่จะทำอะไรเพิ่มอีก
หวาน
คือรู้สึกว่าพอใจแล้วก็คือหยุดเท่านั้นอันนี้คืออย่างเป็นจุดที่เราอยากจะเน้นเหมือนกันว่าถ้าคุณรู้สึกว่าคุณ พึงพอใจแล้วเมื่อ happy กับตรงจุดนี้แล้วก็ควรจะหยุด
เรามาลองฟังความรู้สึกกับคนใกล้ตัวอีกหนึ่งคนนะครับนั่นก็คือเพื่อนสนิทของคุณป่านบ้างดีกว่าตอนนี้อยู่ตรงนี้แล้วนะครับสำหรับคุณแพทนะครับขอเชิญพบกับเพื่อนสนิทของคุณป่านครับ
เป็นเพื่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณแพทสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณป่านมีเพื่อนสนิทที่สวยนะ
สวยขึ้นเยอะเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างเห็นเขาตั้งแต่ก่อนศัลยกรรมตอนนั้นเขาเป็นยังไงคะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนั้นเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้สวยขนาดนี้อะค่ะตอนนี้คือแบบสวยจนน่าตกใจอะค่ะ
เราเป็นหนึ่งในกลุ่มเพื่อนที่มาพูดหรือเปล่าแบบว่าเขาไม่สวยเลยไม่ควรใส่กระโปรงสั้นใช่หรือเปล่า
ไม่บางทีเมื่อก่อนก็จะพยายามเตือนเขาแบบเขาอาจจะแบบมีตรงเซลลูไลท์ตรงน่องบ้างนิดหน่อยจะบอกว่าเออปานใส่สั้นไปมันจะเห็นนะอะไรอย่างงี้เขาจะไม่
อ๋อ อ๋อหวังดีเตือนกันเตือนกัน
ค่ะจะไม่มั่นใจ ค่ะ
ความฝันอันหนึ่งซึ่งคุณป่านเคยบอกไว้ก็คือจะสวยให้เป๊ะในวันรับปริญญา
รับปริญญา
วันนี้พอใจ
พร้อมไหม
พร้อมรับปริญญาหรือยัง
พร้อมที่สุดในชีวิตลูกผู้หญิงคนหนึ่งเลยค่ะ
โอ้โห
คือผมฟังแล้วผมรู้สึก
ปลื้มใจแทนคุณหมอเลยนะ
ใช่ใช่ถูกต้องนอกจากปลื้มใจแทนเขาปลื้มใจแทนทุกๆคนที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะ
ใช่
ครับแล้วตอนนี้นะครับก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับสำหรับคุณแพทนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเราด้วยขอบคุณนะครับ
คุณแพท ขอบคุณค่ะ
รวมทั้งแน่นอนนะครับต้องขอบคุณคุณหมอดานะครับ
ค่ะ
คุณหมอแอมแล้วก็คุณหมอทีทั้ง3แพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับที่ร่วมกันเปลี่ยนโฉมให้กับคุณป่านยืนอยู่ตรงนี้สวยๆกับเราครับ
และคุณหมอทีค่ะ
ขึ้นมาเยอะเลยเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปเห็นวันที่เธอบอกว่าเธอฝันเอาไว้ว่าวันนี้นอกจากจะเป็นวันแห่งความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่จะเป็นวันที่เธอมีความสุขพร้อมกับความมั่นใจแบบหัวจรดเท้าสวยสุดสยามในช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมไปดูความฝันที่เป็นจริงของเธอคนนี้อย่าพลาดนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เข้าสู่ช่วงสวยหรรษาค่ะ ช่วงที่ทำให้คุณสวยได้
สวยดี
สวยล้ำนำเทคโนโลยี
และมีสาระค่ะ
ค่ะเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยเราจะคุยกันในเรื่องของอะไรคะ
กระดูกอ่อน หลังหู เสริมจมูก
เป็นการเสริมจมูกโดยใช้กระดูกอ่อนหลังใบหู
หลังหู ใช่
โอ้ น่าสนใจมากๆเกาหลี คุณพี่นึกออกไหมคะ เขามีจมูกแบบหยดน้ำอ่ะเขาทำกันยังไงอะคะ
ใช้กระดูกอ่อนหลังใบหูได้เลยค่ะคุณน้อง
แล้ว
ตัดออกมานะคะแล้วก็มาเสริมตรงนี้
เราจะฟังได้เรายังจะมีความยังจะได้ยินอยู่อีกไหม
เฮ้ยเราไม่ได้กระทบอะไรเกี่ยวกับต่อมการรับรู้นะคะคือเราแค่เอาแค่ตรงกระดูกหลังใบหูเท่านั้นเอง
ต่อม อ๋อ
แล้วก็คงไม่มีใครแบบเดินมาโอ้ขอดูหลังใบหูสักนิดนึง
เฮ้ย อ๋อเอ้ยกระดูกหูแกแหว่งงี้ไม่มีใช่ไหมแล้วก็เอาไงต่อคะเอาไงต่อคะ
แล้วก็เอาชิ้นกระดูกนะคะมาต่อตรงบริเวณนี้ ในเมื่อกระดูกของเราเองมันเป็นอวัยวะของเราเองนะคะ ร่างกายเราจึงไม่แอนตี้
น้องไปค้นรูปมานี่
อ๋อ
คนนี้เนี่ย เขาคนอันนี้คือทำซิลิโคนแล้วนะแต่เป็นซิลิโคนเหลาธรรมดา
น่าใช่ใช่ อืม
ก็ถามว่าถ้าไม่ดูถ้าไม่ดูรูปนี้ดูรูปนี้อย่างเดียว ก็ดูเป็นคนจมูกโด่ง
อ่าก็
ก็ดูโอเค
แต่มันสามารถทำให้สวยขึ้นได้อีกปะอ่า
แต่ พอมาดูเสร็จปุ๊บพอใส่กระดูกแล้วเป็นยังไงอันนี้คือหลังทำแค่เพียง 1-2 สัปดาห์เองค่ะ
อื
น่าดูหวานเลยเนาะ
มใช่เพราะว่าจมูกมันเป็นส่วนกลางนะคะมองเข้าไปปุ๊บมันเป็น
ใช่
center เลยไง
มันมีความสำคัญมาก
ฝากความ
มันมีความสำคัญมาก อ่ะ
สวยเนาะหวานเลย
สวยมากค่ะแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะคะก็ไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้าจะไปให้ใครแกะกระดูกหูมาใส่จมูกก็ได้ง่ายๆเราก็ต้องทำโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญและก็สถาบันที่ผ่านการรับรองแล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะสถานที่ถ่ายทำสวยๆนะคะจาก
ใช่ คุณหมอต้องวิเคราะห์
Daughter ค่ะทองหล่อซอย6ค่ะแล้วก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการนะคะ GLC Plus และ Glutamino Plus by iWish ค่ะช่วงสวยหรรษาวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย SLC สยามเลเซอร์คลินิก
ช่วงสุดท้ายแล้วครับคุณผู้ชมกับสวยสุดสยามอย่าเพิ่งหนีไปนอนนะครับ
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าสำหรับความฝันนะของคุณป่านที่อยากจะสวยที่สุดและมั่นใจที่สุดในวันพระราชทานปริญญาบัตรนั้น เราตามไปดูเลยค่ะว่าเธอจะสวยและมั่นใจขนาดไหนค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชม ในที่สุดก็มาถึงวันสำคัญที่เธอตั้งใจและรอคอยมาตลอด วันนี้น้องป่านเธอจะสวยขนาดไหน สวยอย่างที่เธอตั้งใจไว้หรือเปล่า ไปดูกันเลยค่ะ ว้าว น้องป่าน วันนี้เธอดูสวยสง่ามากๆเลยนะคะคุณผู้ชม น้องดูมีความภูมิใจและมั่นใจไปพร้อมๆกันเลย แอบรู้มาว่าวันนี้น้องป่านเธอได้เซอร์ไพรส์เล็กๆด้วยนะคะ
ยินดีด้วยนะป่าน
และการปรับโฉมตามความฝันของเด็กผู้หญิงคนนี้ ก็ประสบความสำเร็จแล้วล่ะค่ะ ปลื้มใจไปกับเธอด้วยนะคะ เธอดูมีความสุขจริงๆค่ะ
ตกใจ อยากมีเซอร์ไพรส์จากชายหนุ่มหล่อรูปงาม
นั่นน่ะสิได้ดอกไม้นะฮะพอเราดูดีบุคลิกดีอะไรดีๆมันก็
อะไรอะไรก็ตามเข้ามา
ไหลเข้ามาในชีวิตนะครับ happy แทนคุณน้องจริงๆนะครับอ่ะต้องบอกว่าส่งหนึ่งสาวกับหนึ่งความฝันนี้ให้เป็นจริงถึงฝั่งฝันกัน
ฟรุ้งฟริ้งมาก ค่ะ เรียบร้อยแล้ว
สวยเสร็จนะครับจากสวยสุดสยามไปอีกหนึ่งคนครับสัปดาห์หน้าครับในวันพุธทางททบ
ค่ะ
5 หลังเที่ยงคืนแบบนี้อย่าพลาดนะครับเราจะมาพบกับอีกหนึ่งคนครับเธอคนนี้มีความฝันที่ยิ่งใหญ่นั่นก็คือเธอฝันอยากเป็นแอร์โฮสเตสหรือว่าพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินนั่นเอง
ใช่ แอร์โฮสเตสค่ะ ถูกต้องค่ะ
ซึ่งเป็นอาชีพในฝันของสาวหลายๆคนและบุคลิกภาพเป็นสิ่งที่สำคัญเหลือเกินสำหรับความฝันแบบนี้
ที่สุดเลย ถูกต้องค่ะแต่ว่าเธอนั้นบอกกับเราว่าเธอทั้งอ้วน เธอทั้งจมูกหมูเธอไม่มีความมั่นใจ
อุ้ย
เธอตาตีมันยากเหลือเกินที่จะไปถึงฝันคุณอะ
ครับผมนะฮะอ่ะมันฟังดูอะไรจะขนาดนั้นแต่ว่าฝันของเธอจะเป็นจริงได้หรือเปล่าเราจะเปลี่ยนโฉมแปลงโฉมของเธอได้ขนาดไหนส่งความฝันของเธอให้เป็นจริงได้ขนาดไหนสัปดาห์หน้าอย่าพลาดกับสวยสุดสยามนะครับแต่ว่าวันนี้ครับก่อนที่จะลากันไปนะครับเรายังมีอีกหนึ่งช่วงพิเศษนั่นก็คืออยากสวยช่วยได้หลากหลายคำถามที่คุณผู้ชมส่งกันเข้ามาคุณหมอดารออยู่พร้อมกับคำตอบเราเจอกันวันพุธหน้านะครับวันนี้อันกับนุ้ยลาคุณผู้ชมไปก่อนราตรีสวัสดิ์ครับ
เข้าสู่ช่วงสวยช่วยได้นะคะวันนี้โจทย์มาเป็นผู้ชายค่ะสวัสดีค่ะหมอทีคะ เป็นน้องพัดนะคะอายุ20กว่าค่ะ บอกว่ารู้สึกตัวเองหน้าจีนๆนะคะแล้วยังไงก็ไม่ทราบรู้สึกตัวเองหน้าตาไม่ดีเลยอยากให้ปรับให้ตัวเองดูดีขึ้น
เห็นแวบแรกก็เรียกว่า หล่อสไตล์เกาหลีเลยเทรนด์นี้เลยครับ
เกาหลี ค่ะค่ะ
แล้วก็ที่เห็นอย่างเรื่องที่ เขา mention มาเรื่องดวงตาเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็น ความต้องการส่วนบุคคลซึ่ง
อืม
ผู้ชายหลายคนเนี่ยก็ ชอบตาชั้นเดียวไม่ต้องทำอะไรครับ
ค่ะ เรียกว่ารสนิยมส่วนตัวส่วนบุคคลนะคะค่ะ
ใช่ ใช่ครับ อย่างแบบนี้เนี่ยก็ ถ้าบางคนชอบก็อาจจะไม่ต้องทำอะไรดีอยู่แล้วครับ
ค่ะ ค่ะถ้าหากว่า คุยแล้วน้องเขาพูดมาเองว่าอยากทำแล้วจะทำเทคนิคไหนดีคะ
ครับ ครับถ้าเขาต้องการจะเปลี่ยนแปลงเนี่ยตอนนี้อีกจุดที่เห็นก็มีเรื่องจมูกด้วยอีกอันหนึ่งตากับจมูกครับ
จมูกด้วยนะคะค่ะ คือถ้าเป็นตานี่ทำเทคนิคไหนดีคะ
อายุขนาดนี้อาจจะใช้เทคนิคแบบแผลเล็กไม่เกิน1 เซนฮะสร้างชั้นตาให้ดูตามธรรมชาติแบบผู้ชายครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
จมูกน่าจะปรับให้ดูตรงเท่ากันขึ้นมีมิติขึ้นครับ
ค่ะดูสมดุลบนใบหน้าเห็นด้วยเหมือนกันค่ะเพราะว่าน้องเขามีปากที่อุ้มๆนะคะทำให้จมูกเนี่ยดูไม่โด่งเวลาดูมิติด้านข้างเนี่ยก็อาจจะ ดูไม่โดดเด่นนะคะแต่สังเกตว่ามีอยู่อย่างหนึ่งคือในเรื่องของผิวนะคะซึ่งน้องมีปัญหาของตามเด็กวัยรุ่นก็คือเป็นแผลเป็นสิวอะค่ะ
ครับก็เรื่องง่ายๆครับแผลเป็นสิวเนี่ยก็ตอนนี้ใช้เลเซอร์
ค่ะ
ที่ช่วยในการสร้างผิวใหม่
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เป็นมาตรฐานอยู่ครับ
ก็อาจจะต้องมีการปลูกผิวใช่ไหมคะซึ่งเป็นเลเซอร์ปลูกผิวอย่างหนึ่งนะคะที่ในการสร้างผิวขึ้นมาใหม่นะคะจะเป็น
ครับ ศึกษาหาข้อมูลได้ปัจจุบันใช่
ลองศึกษาหาข้อมูลได้นะคะโอเคค่ะน้องพัดแค่นี้หมอว่าน้องพัดดูดีมากๆแล้วค่ะสวยช่วยได้นะคะ